สวัสดีค่ะ หมอแป้งคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ วันนี้หมอก็จะมาสอนการนวดจุดรากของเส้นประธาน10ด้วยตัวเองนะคะ เส้นประธาน10สำคัญอย่างไร เป็น1ใน10เส้นที่วิ่งไปจุดยุทธศาสตร์สำคัญของร่างกายนะคะ เพื่อเปิดประตูลมให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น กระตุ้นเส้นประสาทต่างๆของร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพวกเราใช้สายตาหรืออาจจะนั่งนาน ใครมีปัญหาเรื่องการกลืนนะคะ เป็นสโตรกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตว่าเป็นอัลไซเมอร์หัวไม่ค่อยแล่นนะทุกอาการนะใช้สายตาเยอะแบบนี้เป็นต้น แล้วก็สามารถนวดเปิดประตูลมเส้นประธาน10จากรากหรือจุดปลายของเส้นประธาน10ได้นะคะ สามารถทำไม่ยากทำได้ง่ายๆดังนี้หนึ่งเส้นอิทานะคะ ให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วแม่โป้งนะคะ ถูรอบจมูกซ้ายนะคะ ก็จะกระตุ้นเส้นอีทานะคะ ส่วนเส้นที่2เส้นปิงคลานะคะ ให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ นวดจมูกขวานะคะ นวดแบบนี้นะคะ 3-10 ครั้งนะคะทำได้บ่อยๆนะคะ มันก็จะกระตุ้นนะคะ ปลายเส้นประธาน10นะคะ เลือดลมก็จะได้วิ่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ ได้ดีขึ้นนะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นสุมนานะคะ ให้ใช้2มือนะคะ กดบริเวณใต้ลูกคางนะคะนะกดอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ 3-10 ครั้งนะคะ จะช่วยเรื่องใครที่ชอบสำลักบ่อยนะคะ การกลืน กรดไหลย้อนนะคะ ลมที่เวียนมานะคะ ลมจุกอกแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยนะคะ เพราะว่าปลายเส้นสุมนานะคะ มันก็จะวิ่งมาที่โคนลิ้นนะคะ ไปกระตุ้นหลอดเลือดใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เป็นเส้นกาลทารี เป็นเส้นประธาน10ที่วิ่งไปปลายมือปลายเท้านะคะ ใครที่ชอบเมื่อยบ่อยก็สามารถทำได้นะคะ ให้ถูฝ่ามือนะคะ ถูฝ่ามือนะ แล้วก็ถูฝ่าเท้านะคะ ถูฝ่ามือ ถูฝ่าเท้าสองข้างนะคะ นะ เส้นกาลทารีนะคะ ถูฝ่ามือ ถูฝ่าเท้านะคะ หรือใครที่สามารถถูฝ่าเท้าได้นะคะ เราก็ยกฝ่าเท้าขึ้นมาถูนะคะ หรือเราอาจจะใช้มือช่วยถูแบบนี้ก็ได้นะคะ ถูฝ่ามือถูฝ่าเท้านะ ถัดมานะคะ เส้นที่5นะคะ เส้นสหัสรังสีนะคะ เป็นเส้นที่วิ่งขึ้นมาที่ตาซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเรากระตุ้นนะคะ โดยใช้ส้นมือทั้งสองข้างนะคะ กดที่เบ้าตานะคะนะกดที่เบ้าตานะคะ 5-10 ครั้งนะคะ แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ถูบริเวณที่ตาตุ่มนะคะ ตาตุ่มที่ขานะคะ ตาตุ่มนะคะ โทษนะคะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ถูที่ตาตุ่มนะคะ แล้วก็ใช้ ส้นมือนะคะ ถูที่ตานะคะ อันนี้ก็จะกระตุ้นเส้นสหัสลังสีนะคะ เป็นกระตุ้นตาซ้ายนะคะ ส่วนตาขวานะคะ ชื่อว่าเส้นทวารีนะคะ เส้นทวารีเป็นเส้นที่6นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้สันมือนะคะ กระตุ้นหูที่เบ้าตาขวานะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ถูที่ ตาตุ่มขวานะคะ เราก็จะกระตุ้นเลือดลมไหลเวียนมาที่ตาขวานะคะ เส้นที่7นะคะ เส้นจันทภูสังนะคะ หูซ้ายนะคะ เวลาเรากระตุ้นหูซ้ายนะคะ ก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ คีบหูนะคะ ถูขึ้นถูลงแบบนี้นะ ทำได้ 20-30 ครั้งนะคะ ถัดมานะคะ เส้นที่8 เส้นลุชังนะคะ ก็คือเป็นเส้นที่วิ่งมาหูขวานะคะ ให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ ถูหูขวานะคะ ประมาณ 20-30 ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ ถัดมา เส้นที่9นะคะ เส้นสุขุมังนะคะ ให้ใช้นิ้วกดที่ใต้ท้องน้อยนะคะ ด้านซ้ายนะคะ เส้นสุขุมังก็จะเกี่ยวกับเรื่องการขับถ่ายนะคะ ท้องน้อยก็คือตรงนี้เป็นสะดือนะคะ ใต้สะดือเยื้องซ้ายลงมานะคะ นะให้ใช้ปลายนิ้วนะคะ กด ลูบตรงใต้ท้องน้อยตรงนี้นะคะ 3-10 ครั้งนะคะ ส่วนเส้นสุดท้ายเส้นประธาน10 เส้นที่10 ชื่อว่าเส้นสิกินีนะคะ เกี่ยวกับเส้นที่วิ่งไประบบทางเดินปัสสาวะนะคะ นะก็ใต้สะดือนะคะ ท้องน้อยนะคะ เยื้องขวา ให้กด 3-10 ครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆทำได้ทุกวันนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะ นวดจุดรากจุดสุดท้ายของเส้นประธาน10ด้วยตัวเองนะคะ เราก็จะทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการกลืนนะคะ การเมื่อยนะ สายตานะคะ จุดต่างๆของร่างกายนะ เราสามารถนวด จุดรากจุดสุดท้ายของเส้นประธาน10ได้ด้วยตัวเองนะคะ วันนี้หมอแป้งก็ฝากความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ